ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันธัญพรแดงรอดนะคะ วันนี้บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์สัญจรค่ะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอแม่แตงนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานัดผู้นำกับเกษตรกรนะคะ ได้มาเยี่ยมไร่ข้าวโพดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเจอท่านแรกก่อนเลยนะคะคุณนราวุฒิช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม นาราวุธครับ ครับผมนาราวุธจันทร์รุ่งเรืองนะครับเป็นผู้บริหารสวนนุชฟอร์ไลฟ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ดิฉันปิยพัฒน์ดำรักค่ะ เป็นผู้บริหารศูนย์ นุชฟอร์ไลฟ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพยานนะคะ
ครับ <coughs> ครับสวัสดีครับผมรุตนะฮะเราหาเป็นแสงก็มาเป็นพยานแล้วก็มาเยี่ยมชมสวนด้วยครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ค่ะ นี่คือผู้ร่วมเดินทางกับเรานะคะ แต่วันนี้คุณนราวุฒิคะ
ครับ
ที่เรามาวันนี้เนี่ย เจ้าของอยู่ที่ไหนคะ
เจ้าของแว่แวดวันๆอยู่ตามบนเนี้ยครับนี่คือเจ้าของ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เจ้าแม่แก้วลูนเจ้าทิพย์เดโซเจ้า
อ๋อค่ะ
ครับ
เจ้า
แล้ววันนี้ที่เรามากันเนี่ยนะคะ ที่นี่เขาทำอะไรคะคุณนราวุฒิ
เขานี่นะครับที่ฝั่งตั้งหลังที่เราหันนี่นะครับแม่นหมดเลยนะครับนี่คือแปลงของข้าวสาลีหรือข้าวโพดนี่นะครับ
ข้าวโพดเจ้า
ข้าวโพด
ข้าวโพดอ้าว
ข้าวโพดเจ้า
นี่ต้องคุยกับเจ้าของเนาะ
เจ้า
ครับ
นะคะ ว่าเขา ปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรนะคะเดี๋ยวคุณนราวุฒิสัมภาษณ์เลยค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะช่วยกันนะ
ช่วยกัน
<laughs> เดี๋ยวผมช่วยน้อยนึงนะครับโอเคครับแม่แก้วลูนี่ปลูกข้าวโพดเป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรอย่างครับ
เจ้า ข้าวโพดว่าพันธุ์นั้นสุกา75เจ้า
ปลูก
สุกา75
ครับปลูกมากี่ปีแล้ว
ปลูกมาได้อัน ได้2 เดือนปลายเลยเนาะได้ 2 เดือนกับ2
อ๋อครับ
วันนะเจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องของปลูกข้าวโพดมาเหมือนหรือยัง
เจ้าเมื่อละเจ้าแล้วก็อันมันก็บ่ใหญ่แบบไม่เจ้าแล้วก็พอดีอัน คุณติ๋วเนี่ยก็เปิ้นแนะนำเพื่อเอาสูตรหนึ่งมาฮื้อใจเจ้า
คุณอิ๋วเนี่ยนะคะ
ครับ
สูตรหนึ่งมาฮื้อใจสี่สองครั้งแล้วก็ ครั้งที่สองสี่ครั้งที่สองแหมสองครั้งเดียวนะเจ้าอยากะ
ครับรอบแรกใจสูตร
ก็ดี สูตรหนึ่งสองครั้ง
หนึ่งไป สองเตื้อไอ้เนาะครับแล้วความเปลี่ยนแปลงล่ะครับความเปลี่ยนแปลงเป็น
เจ้า แปลงดีมากเจ้าดีต้นใหญ่ดีเจ้าต้นใหญ่ดีก็เดี๋ยวนี้ต้นน้อยบางครั้งนะ
อืม ครับ
แล้วปีนี้ต้นใหญ่ดี
ปัญหาของเรื่องของโรคนะครับในข้าวโพดเนี่ยมันมีนักกว่าครับ
แต่ก่อนนี่มันมีเนาะมันมีเพียงนะเพียงแดงเพียงอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วช่วงนี้บ่มีเจ้าตั้งใจยันเนี่ยกันรูดฟอร์ไลน์นี่บ่มีแล้วเจ้า
อื
สูตรหนึ่งนี่นะเจ้าสอง
ม
เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะ
ครั้งนะ
ว่าข้าวโพดที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยพันธุ์อะไรคะพี่แก้ว
พันนั้นสุกา75เจ้า
เป็นข้าวโพดอะไรคะ
ข้าวโพดหวานนะเจ้าข้าวโพดหวานเจ้าว่าต้มทานนะเจ้า
อ๋อที่เอามาต้มทาน อ๋อค่ะ ปกติแล้วข้าวโพดพันธุ์นี้เนี่ย ใช้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยปลูกกี่เดือนคะ
75 วันเจ้า
75 วันแล้วตอนนี้ข้างหลังเราเนี่ยกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เจ้า ได้สัก2 เดือนกับ2 วันเนี่ยเนาะ
อื
เจ้า
นะต้นเบ้อเร่อเลย
เจ้า
ม
นะคะแล้วปกติแล้วพี่แก้วเนี่ยทำข้าวโพดเป็นอาชีพเลยไหมคะ
เจ้า เจ้าเป็นอาชีพเลยเจ้า
ทำมานานละ
เจ้าทำมานานแล้วทุกปีเลย
แล้วก็
แต่ไม่ได้ผลแบบนี้เจ้า
โอ้ <laughs> ค่ะ
แล้วแม่อันคุณติ๋วนี่เป็นแนะนำมาใช้สูตรนี่เจ้านั่นก็ถึงต้นมันใหญ่เป็นโตเลยเจ้า
โอ้ค่ะค่ะ
นั่นกะแล้วแม่ก็ดีใจตัวเนาะมาตรงว่าน่ะ อยู่ในไร่ในสวนเนี่ยกะมันเพราะมัน
ปลื้ม
ปลื้มใจอันเนาะมันดีใจอันเนาะว่าขอให้คนสวนทำมันใหญ่มันโตเร็วอย่างกะเนาะ
อืมค่ะ
แล้วครั้งแรกตอนที่แนะนำนี่เชื่อก่อน
เจ้า ก็ที่แรกก็ว่าแม่ว่าเอ๊ะมันจะได้เหรอมันใส่ซีอันเนี้ย5 ซีซีอย่างที่แม่ใส่น้อยเดียวเนาะแม่เอ๊ะมันน้อยเนาะติ๋วมันน้อย
5 ซีซี ครับ น้ำใสเจแววเนาะ
เจ้าน้ำใสมันบ่ได้ผลก้าเนาะแม่บ่ได้แล้วเนาะ
อืม
เอาใส่ค้างให้แม่เราใส่ค้างก่อนเดี๋ยวใหญ่มาใหญ่มาโหก็ดีไปแล้วแม่ก็เอาพริกเข้าใส่ในตัวเนาะโหพอดีพริกก็ใหญ่ตัวอย่างแม่ก็แล้วแม่ได้สิครั้งเดียวเพราะว่าคนที่พ่นคือแม่มันบ่มันพ่นบ่ได้แล้วแม่มันใหญ่แล้วแม่อันผมเข้าบ่ได้อย่างไรนะ
อืม โอ้ค่ะสรุปแล้วเนี่ยตรงด้านหลังเราเนี่ยนะคะใช้ไปกี่ครั้งคะ
เนี่ยกะ เจ้า ยาอย่างเจ้า
ค่ะที่ฉีดลูกฟอร์ไลท์ไปเนี่ยค่ะ
อ๋อสูตรหนึ่งที่สองครั้ง
ตัวหนึ่งสองครั้ง
สูตรสองครั้งเดียว
นี่ครั้งเดียวเอง
เจ้าแม่ใส่สองครั้งมันไม่ได้อะคนพ่นมันบ่เข้าไปเอื้อ
เพราะ คนฉีดบอกว่าเข้าไม่ได้แล้วมันสูงเกิน
เจ้าเข้ามาได้แล้วเจ้ามาสูงอย่างกะเจ้า
ถ้าเป็นกำเมืองเปิ้นฮ้องว่าอุกครับลองสังเกตนะครับลองสังเกตคือมันเข้ามาได้แล้วครับ
โอ้ล่ะ ได้เลย
เจ้า
เสียงตี้ละ
เจ้าเข้ามาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
จริงๆต้องการ
แม่ก็จัดไข่สีเนาะไข่มันหัวใหญ่ๆเนาะหัวหนึ่งไข่ได้กิโลหนึ่งอย่างมันก็อยากกะ
ครับ
ค่ะ
มันเปิ้นก็คือสีนี่ไข่จะได้อยู่นะเนาะหันมันใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
น่ะกะมันจะโตเร็วๆเนี่ยนะแม่เอ๊ะแม่ใส่น้ำแต่ว่านี่งามมันจะหนักนะ
อืมค่ะ อ่าแล้วค่ะ
ป้าแก้วลุนครับนอกจากลำต้นตะกี้เฮาอู้ถึงแล้วนะครับแล้วใบไปได้ห้องครับ
ใบมันหนาเขียวดีเจ้าใบมันหนามันใหญ่เขียวดีเจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วโลกมีก็ครับ
โรคบะหมี่เจ้าโรคบะหมี่เลยเจ้า
บะมี
บะหมี่ได้กระสิทธิ์ยาอย่างเดียวสิทธิ์ที่เนี่ยนุชปลาอย่างเดียวเจ้าเจ้าได้สิทธิ์เจ้า
นุชฟลายอย่างเดียวเลยดาดๆเลย บะหมี่ยังผสมเลย
บะหมี่อย่างผสมเลยเจ้า
ครับและก่อนที่ใจนุชฟลายนี่มีปัญหาพ้องกับครับเรื่องใบ
ที่แรกเนี่ยปีแล้วนี่มีแล้วปีนี้บะหมี่เจ้า
ครับ มันมีปัญหาเรื่องของ
มันมีเป็นปัญหาเรื่องมันเป็นด้วงเป็นอย่างเนี้ยกะเป็นด้วงมาเจาะยอดมานี่นะเจ้าเป็นต้นมาต้นเลยลำต้นมานี่นะเป็นด้วงเอามาก็ตายไปเหียอยากกะแล้วนี่ต้องปลูกลูกฝรั่งนี่มาบอกบ่เคยเป็นเลยเจ้า
ครับ ครับ บ่เคยเป็นเลยนะครับความอัศจรรย์ของนุชฟอร์ไลฟ์
เจ้า ใบมันเขียวเยอะเจ้าเจ้า
ครับผม
มันต้องเขียวอย่างใหญ่ๆน้อยๆก็ตั้งเลี้ยงมันมาตั้งใจนี่มาก็ตึงเขียวตลอดเวลาเลยเจ้าคือบ่เสียหายอย่างสักอย่างละ
ครับ
ดีสมบูรณ์ดี
ครับ
เลี้ยงง่ายตัวปลูกได้ง่ายปีนี้นะ
ครับ ครับ
หูว่าหันผลเร็ว
เมื่อก่อนที่ปัจจัย
แล้วก่อนนี้แม่ใจหนัก
ประมาณเท่าใดครับ
ใจหนักเจ้า ประมาณ3แกนเจ้า3หน่วยนั่นนะ3แกนนั่นเปิ้นก็ใส่3-4แกนกันเปิ้นใส่นะเจ้า
ครับแล้วตั้งแต่ใจนุชฟอร์ไลฟ์นี่ประหยัดลงมาแหม
เจ้าประหยัดจะหนักเจ้าแม่บ่ใจเลยแม่บ่ใส่เลยมันใส่ยากตัวแม่ใส่ไม่น้อยๆละ
ครับ
ไม่สักเดือนเนี่ยนะแม่ใส่นะตั้งนั้นแม่ก็บ่ใส่เลยใส่กระสิทนะกะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแหมแปลงนึงนะครับที่เปิ้ลมาได้ใจผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็จมขนาดเลยว่าเสียดายเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้าเสียดายที่มันได้ใส่เนาะที่มันได้ใจเนี่ยกะเจ้า
เสียดายที่มาได้ใจครับ ครับเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
แล้วแม่ได้
นี่นะครับ ที่เปิ้ลบ่ได้ใจครับมันเป็นจะได้ครับแตกต่างจากของเฮาตะกี้จะได้พงนะ
มันก็
พอสีต้นมันจะต่ำเนาะ
เจ้าต้นมันต่ำต้นมันแบบใหญ่เจ้า
ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันบ่ค่อยแข็งแรงแต่ต้นมัน
มันแบบใหญ่ เจ้ามันแข็งแรงมันต้นมันสีมันจะล้มง่ายๆนะเนาะเนี่ยเจ้า
ครับ แล้วก็ปลายมันเป็นได้พ้องครับเนี่ย
ปลายมันก็ปลายมันแลบไปเลยเนาะมันมางามเลยเนาะของเฮาเนี่ยต้นมันใหญ่เลยมันใหญ่
ลองดูสภาพ ครับ
มันลำต้นมันก็ดีเลยของเฮามันก็ที่มันได้ใจปุ๋ยนี่นะใจ
ครับ ครับ ครับ
ลูกปลาไหลนะ
ครับ แล้วมีบางต้นที่เขาหันที่แบบแค่แข็งแรงตัวเดียวป้าแก้วรุนมากับผมครับมาฟังให้ ลองดูนะครับอติบ่ได้ใจพอนะครับ
เจ้าแม่ละเจ้ามันได้ใจอัน
ต้นยังขนาดนี้อยู่ครับประมาณศอกกว่า
ต้นใหญ่เนาะแข็งแรงเจ้า
นะครับ ครับ อันนี้เป็นแฮมท่านหนึ่งที่
พันเดียวกันเนี่ยกับเจ้า
เป็นพันธุ์เดียวกันเนาะครับแล้วก็
เจ้าเจ้า สุก้า 75เหมือนกันนะเจ้า
รับเปิ้ลได้ไปพอของป้าแก้วรุนก็ครับตอนที่
เจ้าเป็นมาพอกับเจ้าอย่างอันไอ้ซุดเป็นกับมาพอเนาะพี่ซุดเนาะเป็นกับมาพอของแม่เหรอ
ครับ
เจ้าพันเดียวกัน
ปลูกวันเดียวกันแฮมตาหากแล้วเปิ้ลมา
เจ้าพันเดียวกัน เดียวกัน
ดูของเปิ้ลแล้วดูของเฮาแล้วเปิ้ลว่าได้พ่องครับ
ก็น่าอาการเปิ้นว่าโหแม่เป็นแกรู้ใจหยังอย่างแม่ก็ว่าใจนุชฟลาเนี่ยเนาะนุ่นอย่างก็
นุชฟอร์ไลท์
นุชฟลายนะ
ครับ
จะนุชฟลายนะกายเนาะแล้วพอดีพี่สุดเปิ้นก็ไปซื้อเหรอแม่ก็แนะนำเปิ้นเนาะเปิ้นก็ไปซื้อที่พี่ติ๋วเนาะเนี่ยที่ว่าพี่สุดอ่ะเจ้า
ครับ กะ อ๋อไปกล้าไปซื้อแกล้าไปซื้อเนาะ
พี่สุดอ่ะ เจ้า กายไปซื้อไปกายได้ผลนี่
อ๋อครับ
มันมีใครผลเฮ้อเจ้าแล้วแม่ก็ใจนี่แม่ก็ดีใจแม่ก็แนะนำเปิ้นเนี่ยกะ เจ้าแนะนำเปิ้นว่าเปิ้นจะไปซื้อมา4
ครับ
โลอ่ะที่พี่ติ๋วนี่มาได้โลอย่างห้องน้ำนี่อีเนาะมาอยากกะครับครับผมมาซื้อมันได้สิเจ้ากะ
กะ
อันนั้นกะเจ้า
บอกหน่อยว่า ตังทีมงานเขาจ้างก่อน
ไม่ได้จ้างเจ้าไม่ได้จ้างสบาทเจ้าแม่ซื้อนะกะ
ไม่ได้จ้างสักบาท ครับ สาบานได้เนาะ
เจ้าไม่ได้จ้างสบาทได้นะกะ
อ๋อนี่ครับคือ
ไม่ได้จ้างเจ้าแม่ก็ดีใจเนาะแม่ก็ซื้ออะกะมันใหญ่ดีเนาะแม่ก็ได้ผลนักๆอย่างนั้นแม่ก็
แล้วก็ ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เรามาซีดอย่างกะเจ้า
มันเป็นการสัมภาษณ์ที่ตัง ผู้ดำเนินรายการนี่จะบัตุกเลยนะครับเพราะว่านี่คือความจริงใจนะครับของเกษตรกรแต่แล้วก็อู้ออกมาแต่โดยที่เฮาไม่ได้อู้เลยนะครับและไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลย
เจ้าจริงใจ มันละ ก็แต่กันนะมาได้พยายามก็แม่มันมีถึงอย่างให้ยาสวนเนี่ยเนาะเกษตรกรอยู่แล้วแม่ก็บ่มีผายอ่ะแฟนแม่ก็มีอย่างแม่ตัวคนเดียวแม่ก็เนี่ยแม่คนเดียวนะนี่นะแม่ทำคนเดียวแม่นะมีใครช่วยแม่คนเดียวใส่สูตรคนเดียวแม่อยากกะ
มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับในเรื่องของการปลูกข้าวสาลีข้าวโพดเนี่ยเนาะ
ข้าวโพดหวานเจ้า
นะครับเพราะว่าผมมาหันผมสังเกตนะครับแม่กะลูนครับ
เจ้า
นะครับมันออกมานะครับมันออกมามัน คุณผู้ชมลองมาดูด้วยกันครับแม่กะลูนเชิญครับเอา
เจ้า
เนี่ยครับ แปลกก็ครับแปลกตั้งแต่ทำมานี่หลายปีแล้วเนาะ
เจ้าหลายปีแล้ว
ครับแล้วเคยหันจะอี้ก็ครับ
บ่เคยหันเจ้าไม่เคยหันปีเนี้ยเจ้าที่มันออกมาอีกอ่ะ
อันนี้ มันเป็นเม็ดเดียวไหมก่อนครับ
เจ้าเม็ดเดียวเจ้า
เม็ดเดียวแต่แตกหน่อออกมาแหม
เจ้า
อันนี้มันจะได้หน่วยแหมก็ครับนี่
จะได้หน่วยกันเนี่ยเนาะมันมีเจ้ามีหน่วยอยู่นะของนี่เหรอ
ได้หน่วยแหม ครับ
มันยาวเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ครับนี่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแล้วบัจใจมีอันเดียวตัว
เจ้าเนี่ย เจ้า
นะครับบัจใจมีต้นเดียวนะมีแหมหลายๆต้น
ปลูกเม็ดเดียว เจ้าปลูกเม็ดเดียว
ครับ
หากมันก็ใหญ่ดีหากก็หนักด้วยเจ้า
ครับ ลองดูหากนะครับลองดูหากมันออกมาติ๊ก
หากมันเนี่ย หากก็หนักเลยเจ้า
ต้นแข็งแรงครับต้นแข็งแรง
แข็งแรงเจ้าต้นใหญ่ตัว
นะครับ ซอยจะได้ก็มามีลงครับแข็งแรงมากนะครับ
เจ้า ทุกปีนี่แม่ปลูกนะ
ครับ
ปลูกนี่ถ้าลมมานี่มันล้มมาเลยอะโกนเต้าไป มันเพราะว่าต้นมันน้อยเนาะต้นมันใหญ่มาต้นแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วนี่มันต้นมันใหญ่ลมมาแม่ใส่น้ำลมมาก็บ่ฮักมันอย่างใดเลยอะค่ะ
ครับ
เจ้า
อันนี้คุณนราวุฒิคะพี่แก้ว
ครับ
เจ้า
มันบังนุชได้เลยเนี่ย
ฝนตกบ่ต้องห่วงครับ
มันเป็นร่มเงา
ต้นมันใหญ่
ครับ
อย่างดีเลย
เนาะเจ้า
ป้าแก้วครับ
เจ้า
แล้วก็ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเคยหันต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ครับเนี่ย
บ่เคยหันเจ้าบ่เคยหันปีนี้เนี่ย้เจ้าเจ้า
โอ กะคุณผู้ชมครับลองมาพอนะครับระหว่างต้นกับแขนผมครับ แขนผมยังดำขึ้นเลือหรือต้นกัน
นี่ดูต้นนี้ต้นนี้ค่ะ
ต้นมันเขียวเจ้า
กะ
เนี่ยต้นนี้อะไรกับแขนเนี่ยค่ะลอ้งดูลองดูเห็นไหมคะโอ้โหเท่ากันเลย
โอ ยนะครับ นั่นแหละครับต้นแบบ
เจ้า
เจริญเติบโตขนาดเลยนะครับแล้วก็สูงท่วมหัวเลย
เจริญดีเจ้า เจ้า
ตั้งแต่ที่ทำมาก็บ่เคยหันจะอีกสักเตื้อ
บ่เคยหันอย่างนี้เจ้าบ่เคยเลยเจ้าปีเนี้ยเคยหันเจ้า
ภูมิใจครับ
ตั้งน้องอิ๋วมาอยู่ที่เนี่ยบ้านบางแดงเนี่ยเจ้าก็ดีใจตัวน้องอิ๋วแนะนำเนี่ยนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยกะเจ้าเราเรียนศิษย์มา
ครับ มีอย่างจะฝากเกษตรกรที่เปิ้นยังบ่ได้ใจนุชฟอร์ไลฟ์พ้องครับ
แนะนำผู้ใจอันนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเจ้า
ครับ
ตอนนี้ต่อไปขอปีหน้าขอให้ใจนุชฟอร์ไลฟ์เลยเจ้าเพราะว่าแม่กรุณเคยใจแล้วเจ้าดีมากๆเลยเจ้าต้นใหญ่แข็งแรงดีต้นโตโตเจ้าหัวก็ใหญ่ใหญ่เนาะ
ครับ
เจ้า
คุณอิ๋วครับคุณอิ๋วในฐานะที่เป็นผู้แนะนำกับเกษตรกรกับป้าแก้วลูนมั่นใจมีความรู้สึกจะใดพ้องบอกกัน พี่น้องเลย
มีความรู้สึกก็ดีใจมากๆเลยเจ้าที่มาแนะนำให้เกษตรกรแล้วก็ได้ผลเห็นผล แล้ว เกษตรกรก็คงจะได้ร่ำรวยกันคราวนี้แหละเจ้ากับ ผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์นะเจ้า
ครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราต้องมีพยานแหมหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นติวเตอร์ชื่อดัง <laughs> นะครับเป็นติวเตอร์ชื่อดังและอาจารย์รุ่นมาหันแล้วนะครับมีความประทับใจจะได้พ้องครับบอกกับพี่น้อง
ครับมัน รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากนะครับว่าแบบต้นใหญ่
ครับ ครับ
สมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีฝักเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็คือไม่เคยเห็นต้นข้าวโพดเนี่ย
ครับ
ใหญ่แบบนี้นะสมบูรณ์มากๆนะครับคิดว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะฮะน่าจะช่วยเกษตรกรให้ได้ผลผลิตดีกว่าเดิมเยอะมากครับ
ครับเรื่องราวของ เกษตรกรที่มีความประทับใจในเรื่องของข้าวโพดนะครับรายงานตรงจากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ